สวัสดีครับ FC YouTube บอยประจักษ์ และ FC Facebook บอยอีซูซุนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าปล่อยสักค่ำเลยนะครับ บ่อยรถ6ล้อนะครับNPR นะครับ <coughs> NPR นะครับ เป็นรถ6ล้อนะครับต่อแทงดูดสิ่งปฏิกูล 7,000 ลิตรครับ นะเป็นถัง 7,000 ลิตรแล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ เกียร์ยาวด้วยนะครับจุดเทสองฝั่งซ้ายและขวานะครับ นี่ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้ก็ทักมานะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ยุพินนะครับ ฝั่งอำเภอวชิระบารมี นะครับ อยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ถือว่าอยู่สายเหนือ นะครับถือว่าอยู่สายเหนือนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้ก็ โทรมาถามผมได้นะครับบอยอีซูซุนะครับเบอร์โทร 082-048-6019 082-048-6019 นะครับ ส่วนช่องทาง YouTube ก็ บอยประจักษ์นะครับส่วนเฟซก็บอยอีซูซุนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านด้วยนะครับถ้าอยากได้การต่อหลายรูปแบบ นะครับท่านอยากได้งานต่อแบบไหนนะครับก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ผมสามารถทำให้ท่านได้นะครับทุกรูปแบบนะครับตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าจะอยู่ที่อำเภอไหนจังหวัดไหนนะครับก็ซื้อรถ ต่อแท้งหรือต่อถังดูดสิ่งปฏิกูลกับผมบอยอีซูซุได้ง่ายนะครับ ทักมาโทรมาคุยกันนะครับ ถ้าอยากจะได้รถดูดสิ่งปฏิกูลนะครับให้นึกถึงผม บอยอีซูซุครับผม